ไล่เรียงกันนิดหนึ่งนะครับ ในกรณีของเชฟอ้อยเนาะซึ่งเชฟอ้อยเนี่ยเขาทำลูกชิ้นแบบตักเยอะๆ นึกออกปะเป็นไวรัลในโซเชียลคนต่อคิวยาวมาก มีการแบบ pre-order นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะสุดๆ ซึ่งเชฟอ้อยเนี่ยเขาก็มีการขายแฟรนไชส์กันนะครับ แฟรนไชส์ของเขาเนี่ยจังหวัดละหนึ่งคน แล้วก็มีเอ่อที่เก็บหมายถึงว่าเก็บเงินค่าแฟรนไชส์เนาะมีเครื่องตีลูกชิ้นให้ มีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ทีนี้มันมีดราม่ามา ซึ่งเชฟอ้อยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยอัดคลิปแถลงเรื่องนี้แล้วล่ะใน TikTok บอกว่าเออแฟรนไชส์คนอื่นๆเนี่ยคนที่ซื้อไปอ่ะโอเค มันก็จะมีคนที่ไม่ work เนี่ยแค่ประมาณ ห้าหก คนเท่านั้นแหละ ทีนี้นี่จ้ะ มีเพจหนึ่งของเชฟอ้อยเนี่ยเขาก็โพสต์เลยว่ามีเพจหนึ่งเนี่ยได้ทำการลงข้อความแล้วก็ลงรูปนะ ปรากฏข้อความว่าเข้าข่ายการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แล้วก็พรบคอมทางเชฟอ้อยเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ให้ถึงที่สุดทางผู้โพสต์และผู้คอมเมนต์คนคอมเมนต์โดนด้วยนะเธอ ยังไงซะล่ะ ในทางที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย และผู้ที่แชร์ต่อ ฉันแชร์ต่อนะเธอ ฉันต้องรีบไปลบก่อน แต่ฉันไม่ได้ ไปว่าอะไรเขา ทางเชฟขอเรียนย้ำว่า ทางเชฟอ้อยเนี่ยจะดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและพรบคอมกับทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ และจะไม่ขอรับคำขอโทษขอขมาหรือยอมความใดๆ เพื่อให้เป็นเคสตัวอย่างต่อไป นะ อ่าโอเค ส่วนเรื่องแฟรนไชส์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าตอนเนี้ย เชฟอ้อยจะฟ้องแล้ว ใครแชร์ ใครคอมเมนต์อะไรไปว่าอะไรเขาแล้วก็เพจเขาก็จะตามฟ้องนะจ๊ะ จบ